หนังสือกิจกรรม IDEAKIT Creative Coding ชุด Smart Farm หนังสือกิจกรรมการเรียนรู้ ปูพื้นฐานการเขียนโปรแกรมแบบ Block-based Programming เพื่อควบคุมบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์จากง่ายไปสู่ยาก โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อสร้างสรรค์โครงงานฟาร์มอัจฉริยะได้ด้วยตนเอง สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดในสาระเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย จนถึงมัธยมศึกษา พัฒนาและออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ใช้ร่วมกับชุดสื่ออุปกรณ์ IDEAKIT Creative Coding ชุด Smart Farm ที่ใช้ในการประดิษฐ์โครงงานฟาร์มอัจฉริยะ เพื่อรองรับและต่อยอดพื้นฐานด้านวิทยาการคำนวณ ซึ่งจะเป็นทักษะและสมรรถนะสำคัญในการบูรณาการความรู้ด้าน STEAM Education ผ่านกระบวนการคิดออกแบบ และลงมือปฏิบัติตามแนวคิด Active Learning ภายในเล่มประกอบด้วยกิจกรรมโครงงาน สี่ กิจกรรม เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยง ถังสำรองน้ำ และโครงงานฟาร์มอัจฉริยะ ชุดสื่ออุปกรณ์ IDEAKIT Creative Coding ชุด Smart Farm ชุดสื่ออุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์โครงงานฟาร์มอัจฉริยะ เพื่อรองรับและต่อยอดพื้นฐานด้านวิทยาการคำนวณ ซึ่งจะเป็นทักษะและสมรรถนะสำคัญในการบูรณาการความรู้ด้าน STEAM Education ผ่านกระบวนการคิด ออกแบบ และลงมือปฏิบัติตามแนวคิด Active Learning สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดในสาระเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย จนถึงมัธยมศึกษา องค์ประกอบ บอร์ดต่อขยายขาไมโครบิต ถ่านขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เซ็นเซอร์วัดระยะทาง เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน เซอร์โวมอเตอร์ ปั๊มน้ำขนาดเล็ก สายไฟจัมเปอร์ สายยาง ไขควงเล็ก มาพร้อมขั้นตอนวิธีการสร้างสรรค์ชิ้นงานอย่างละเอียดและเป็นขั้นตอน